อุปกรณ์เยอะมากเลยคุณแม่ ปกติจกมืออย่างเดียวเลยค่ะ
หนังปลาทูลืมหนังปลาทู
ไม่ใช่ปลาทู
เขาขายปลาแซลมอน เมนูที่สั่งไปวันนี้มี roll lobster แล้วก็จะมีเป็นตัวซีซ่าสลัดนะคะบะหมี่ปู แล้วก็เนื้อวากิว แล้วก็มีเป็นข้าวซอยไก่อ๋ออีกอันนึงเป็น scallop หมี่ ก็คือทุกอันน่ะก็จะมีตัวเส้นหมี่อยู่เป็นส่วนผสมหลักด้วยในทุกๆจานนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกัน ร้านนี้เป็นร้านของคุณเพรฟกับคุณพัดนะคะ แล้วเขามาเปิดร้านอาหารวันนี้เราก็อยากมาลอง วันนี้ก็เลยบุกมาถึงร้านเขาเลย ตัวนี้เป็นเป็ดย่างนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาราดซอสข้าวซอยเลยจ้ะ ก็คือเข้มข้นอ่ะ คือสั่งอาหารมาเยอะมากทุกคน เป็นข้าวเย็นพอดีวันนี้ ขอลองชิมทุกอย่างเลย แล้วก็อยากชิมด้วยแหละ ปาดเลยนะ อืม อร่อย ขอหมี่กรอบหน่อย ตัวนี้จะเป็นบะหมี่ปู ซึ่งเขาเป็นต้นตำรับของที่บ้านของคุณเพรฟนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นบะหมี่ไก่ฉีก อันนี้ก็คือต้นตำรับเลย อันนี้คือตัวต้นตำรับก็คือบะหมี่ปู
ก็เป็น signature เขาด้วย
อืม เอาเหรอ
ใช่เป็นแบบ
อ๋อโอเค อาจจะต้องเพิ่มความแซ่บด้วย ตัวนี้ ไม่เรากินทุกอย่างใช้ช้อนส้อมหมด อุปกรณ์เยอะมากเลยคุณแม่ หนูกินไม่เป็นอะ ปกติจกมืออย่างเดียวเลยค่ะ
หนังปลาทูลืมหนังปลาทู
ไม่ใช่ปลาทู
เขาขายปลาแซลมอน มามามาซิมซิมซิมให้ดูละอืม จานนี้จะไม่ได้รสชาติเข้มข้นมาก ถ้าอยากเข้มก็ต้องใส่ตัวนี้ จะเป็น feel เหมือนแบบให้ได้รสชาติปูเยอะๆอะ เดี๋ยวมาลองตัวนี้กัน lobster crepe อืม อืม อร่อย มีซอสครีมแล้วก็เนื้อ lobster อืม จานนี้ได้เพราะเอาเลยเด้อ อุ๊ย เอาเอามันติดมาสองอันนะ แต่คิดว่าตัวหมี่น่าจะคล้ายกัน อืม อืม หอมนี่หวานมาก เวลาเราไปกินแบบพวกสเต็กใช่ไหม เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับกระเทียมย่าง แต่ว่าที่นี่เสิร์ฟมาพร้อมกับหอมแดงย่างค่ะ ของโปรดฉันเหมือนกัน อืม อาหารรสจัดอยู่นะทุกคน ไม่ได้จืดชืดอะไรนะ ก็เป็น feel หมี่เอมิลี่อ่ะ มันไม่ได้จืดนะ อืม อร่อย ไม่ไม่มีอย่างหนึ่งที่ป่าต้องลอง ไม่เธอลองมันอร่อยจริงๆ คือตัวนี้อร่อยทุกคน แต่ว่านางนี้ไม่เชื่อ มันกินได้มันอร่อย
คือหมายถึงว่าต้องกินกับอันนี้หรือว่ากินเดี่ยวๆ
ชิมเดี่ยวๆก็อร่อย หวานดี
หลายครั้งแหละที่พี่เธอบอกว่าอันนี้หวานอันนี้อร่อย
หวาน
นะ มันหวานแต่ว่า มันมีกลิ่นหอมไงมันมีกลิ่นหอมนิดนึงกลิ่นหอม กลิ่นหัวหอมอ่ะไม่ใช่หอมแบบหอมกลิ่นหัวหอมปลายๆมันก็ยังดูเป็นผักผู้ใหญ่อยู่ดีเลยมันก็ยังดูเป็นผักผู้ใหญ่อยู่ดีเลยมันก็ยังดูเป็นผักผู้ใหญ่อยู่ดีเลย
ซีอาจจะไม่ชอบ <laughs> จานนี้นะคะทุกคนเป็นเมนูซีซ่าสลัด ซึ่งปกติแล้วอะซีซ่าสลัดอะเขาต้องกินคู่กันกับเบคอนนะคะ แต่ว่าจานนี้เสิร์ฟมาเป็นเนื้อเค็ม แล้วก็มีหมี่กรอบเอมิลี่ทอดกรอบนะคะ แล้วก็มีตัวพาร์เมซานชีส on top นะคะโอ้ ใครเป็นคนคิดเมนูนี้ นี่จ้าชิมก่อน น้ำยำก็แบบว่าเฮ้ยน้ำยำว่ะป้า น้ำยำชิมชิม ชิมน้ำสลัดก็แบบเปรี้ยวๆ อร่อยดี อืมอร่อยอร่อยจานนี้ก็ต้องสั่ง ความจริงอันนี้เขากินเป็น appetizer นะคะ starter
แต่นี้เรากินเป็น
เรากิน
last
เรากินเป็นอันที่หลัง ลองกินได้ทุกคน
มันแปลกยังไง
มันใส่เนื้อไง ปกติจะกินเป็นแบบ เบคอนอ่ะ จะอร่อยเนาะพี่ชอบ มาวันนี้เรามากินร้านหรู เดี๋ยวเรามาทดสอบสายป่านภาษาอังกฤษวันละคำกัน
อุ้ย หนูคุณได้อย่างเงี้ยหอมไม่อยากทดสอบ
อะปูปูปู
แบบ
แคระอุ้ย มันรู้แล้วอ่ะ
ไม่อย่างอื่นไม่รู้แล้วนะ
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ เขาเรียกอะไรนะ ขอ
แกหรอก
อุ้ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ทำงานอยู่นี่สักหน่อยคือ
ก็จะได้ภาษาปากีส
หา หาผัวฝรั่งได้เลย
ไปด้วย เออ แล้วเส้นเขาเรียกว่าอะไร
มี
เส้นภาษาอังกฤษ
เอมิลี่ไงภาษาอังกฤษ
เอมิลี่ภาษาอังกฤษไม่ใช่เขาเรียกว่า noodle ไงแต่ว่าแต่ว่าบะหมี่ถ้าแต่ว่าเขาจะเรียกว่า
อ๋อ noodle noodle เออแต่ว่า
vermicelli
ฮะ
vermicelli สั่งมาหนึ่งจานนะแต่ชอบตรงที่แบบเขาเอาจานแบ่งมาให้เราหมดเลย
ใช่จ้า
อลังการเวอร์ ไม่เขาบอกว่ามึงสั่งเพิ่มเถอะ ลดความอ้วน
อ๋อ
มามาไก่ๆไหม อุ๊ยอันนี้มันเป็นแข็งๆนะทุกคนเป็นแบบน้ำตาลอะ เพราะดัง เออ เอาอันน้อยๆก็พอ
โอ้ไอติมเหรอนั่นน่ะ
แม่นเออ เขารู้หมด อันนี้คือรวมทุกอย่างอยู่ในคำเดียวไว้หมดแล้วนะคะ ลองชิมกัน อืม อืม อร่อยเนาะ ลองกินทุกอย่างให้มันเข้าไปอยู่ในคำเดียวกันอะสี่อย่างเนี่ยพร้อมกันหมดเลยอร่อยดีได้หลาย texture แล้วก็หอมตัวกล้วยอืมปะลองทุกคน เอาเบิร์ดนั่นละ นี่เหมือนไม่ใช่ไอติมนะ ขอชิมเปล่าๆนิดนึง
เด้ง
เป็นมูสกล้วย หรือเปล่า
ขอช้อนแบ่ง เขาเขาเขาคิดมาแล้วว่าช้อนเท่านี้แหละสามารถแบ่งได้ทั้งหก
อันนี้คือช้อนขนมลูก มันบอกแม่นอ้าวกินแล้วเหรอ ไวมากปาดชิมสิชิมหนึ่งคำ
สามสาม
<laughs> สามไม่ได้เหรอ ชิมลูกชิมกาวอิ่มเลยเหรอ
เป็นคำเป็นชั้น
โห
นี่กล้องอยู่นี่
เย็น
เดี๋ยวไป รู้แค่ว่ามีกล้วยมีน้ำตาล ไอติม
เขาเรียก crumble ค่ะว่าแม่น้ำตาลน้ำตาลอย่าง
เอา
crumble
มันก็เป็นน้ำตาลเผา
อ๋อน้ำตาลเผาอันนี้บอก อ๋ออันนี้อันนี้น้ำตาล
อ๋ออันนี้คือคัมโบ
แล้ว แมน
คัมโบคืออะไร
คุกกี้คุกกี้คุกกี้บด
อ๋อ ไม่ไม่รู้สึกเลย
เอาพ่นอะไรออกมาเมื่อกี้นะ
รวมทุกอย่างใน
เอาให้คุณดูงงเหรอ
ไปเลยสามชั่วโมง
อืมอร่อย
ไหนลองบอกสิว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
นึกแป๊บ
บอกแล้วมันแยกไม่ออก
นึกออก โยนเร็วเกิน
หายไปไวมากใช่ไหม
อาจจะต้องเพิ่มอีกคำ
จะลองอีกครับ
อี พี หน้าอยากให้แต๊กไปร้านไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ เรื่องร้านแบบว่า Luxury แบบเนี้ยแต๊กถนัดอยู่แล้วค่ะทุกคน คนล่วง
จำเบะจำเบะ
กับไม่เดี๋ยวกลับบ้านไปกินส้มตำอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ละ ง่ายๆ สบาย
มีแกชีพเยอะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แต๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวมาทำคลิปดีๆให้ดูกันบ่อยๆจ้า บ๊ายบาย
สองสาม
ปิดว่าอะไร
เออเป็นแล้ว
เราปิดไม่เป็นเราเราไม่ใช่ดารา
ก็
ใคร
YouTube
ใคร